สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14 น.คู่มวยทำการถ่ายสดมีการทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรพยัคฆ์ด้านสิงห์ขอนภูมิพบกับทางด้านแสนกล้าพอพัฒนาต่อยเวทหนัก 105 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดไปรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านธีรพลแดงเข่าทรายพบกับทางด้านพายพยัคฆ์สอสมหมายต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยสนามอ้อมน้อยรุ่น 130 ปอนด์เป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านวูคองพักยก 24 คู่ที่ 4 การสดเป็นการถ่ายสดหลังคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านโรบคอปแอดโกยิมพบกับทางด้านโรเบิร์ตสองมงคลการช่างต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นสิงห์ขอนภูมิพบกับทางด้านแสนกล้าพอพัฒนาต่อยเวทน้ำหนัก105 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นสิงห์ขอนภูมิหรือชื่อเก่าคือหลักหายด้านสิงห์ขอนภูมิอายุ 18 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง 160 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยร่านสิงห์ขอนภูมิทางด้านเพชรพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดี หมัดศอกออกได้รวดเร็วอันตรายแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้ดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกคึกตลอดไฟล่าสุดนะครับก็มีเสมอกับทางด้านเพชรดอนร่านายกการอบจ.อุบลที่เวทีมวยสนามอ้อมน้อยก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเมืองทางด้าน แสนกล้าพอพัฒนาหรือทางด้านแสนกล้ากอซอยตันอายุ 17 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอชวีจังหวัดชุมพรสูง 160 เซนติเมตร ทางด้านแสนกล้านะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยเนี่ยมวยเข่าในนะครับบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานำแล้วล็อกคอตีเข่า ในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยที่ข้อแขนแข็งมีลูกยัดไส้แรงๆหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านสดใสซิดออสน้อยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธออกได้หนักแรงครับทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบครับมวยถนัดซ้ายต้นๆเนี่ยเกมยังไม่เล่นยังไม่ประทานครับเล่นจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูดีฝ่าแน่อาวุธวงนอกเนี่ยออกได้หลากหลายฝ่านะครับ ก็ทางด้านฝ่ายแดงเพชรพยัคฆ์ลั่นสิงห์ขอนภูมิถ้าสมาชิกชอบประเภทบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจดีกล้าแลกกล้าสวนเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนยาวไปปลายมั่นคงก็ต้องด้านฝ่ายเงินแสนกล้าพอพัฒนาส่วนตัวนะผมชอบไปทางด้านมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านครับอย่างทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นสิงห์ขอนภูมิดูว่าต้นๆอาวุธออกได้หลากหลายฝ่าออกได้หนักแรงฝ่าจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกต้นๆเนี่ยรุ้นนับรุ้นน็อกก่อนได้ สมาชิกเข้าไปทางด้านเพชรพยัคฆ์นับสมาชิกมีราคาอย่าลืมแต่งตัว บางทุนนับไปปลายดูว่าถ้าไม่ยุบไม่ย่นนับเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้จะเอาชนะคะแนนทางด้านแสนกล้าพอพัฒนาเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดไปลองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านธีรพลแดงเขาทรายพบกับทางด้านพายพยัคฆ์สอสมหมายต่อยเวทน้ำหนัก120 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านธีรพลแดงเขาทรายหรือชื่อเก่าคือดีทีลูกบ้านใหม่อายุ 22 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับสูง 168 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยหมวดดับลำปางทางด้านธีรพลเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนออกได้รวดเร็วแข้งหน้าใช้ดีวงในเข่าเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงท้ายดีศอกรับประชิดเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล์ล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านผลพนันชัยที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะ น็อกยกที่3นะครับวันนั้นฟันศอกแตกครับชนะคะแนนทางด้านชนะน็อกทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินทางด้านพาพยัคฆ์สอสมหมายหรือทางด้านพาพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยหรือทางด้านพาพยัคฆ์สอตุมานินอายุ 20 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัด นครศรีธรรมราชสูง 185 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายทางด้านพาพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวครับทรงมวยแบบมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธนอกพอใช้ได้บูสู้ดุดันเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำล็อกคอตีเข่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะขวางแทงดัน แทงทำได้ดี มีลูกยัดไส้แรงๆหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล์ล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านคอปเตอร์ TBM ยิมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล์ล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรโปรดิษ TBM ยิมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดีฝ่านะครับอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกออกได้รุนแรงต้นๆเนี่ยเข้าก่อนรุนนับน็อกได้ หน้าเสือตัวเงินดีนะครับต้องก็ทางด้านฝ่ายแดงธีรพลแดงเขาทรายถ้าสมาชิกชอบประเภทรูปร่างสูงยาวเดินเปิดเกมบู๊สู้ดีเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงขวางแทงดันแทงทำให้ดียืนระยะไปปลายมั่นคงก็ต้องด้านฝ่ายเงินพายพยัคฆ์สอสมหมาย ส่วนตัวนะผมก็เลือกชอบไปทางด้านธีรพลแดงเขาทรายดูว่าอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงฝ่าต้นๆเนี่ยขอให้ขยันต่อยหมัดครับเตะขาฟันศอกเยอะๆครับดูว่ามีสิทธิ์กดนับกดน็อกก่อนได้ครับเพราะว่าทางด้านพื้นเพเดิมเนี่ยของด้านพายพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยแพ้หมัดแพ้ศอกแพ้อาวุธแรงๆโดยตรงเลยครับ สมาชิกเข้าไปทางด้านธีรพลครับไปปลายเนี่ยสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับไปปลายเนี่ยมีสิทธิ์แพ้เข้าวงในได้ครับเพราะว่าทางด้าน พายพยัคฆ์ในรูปร่างสูงยาวครับอาจจะพลิกแพ้ไปปลายได้สรุปนะผมชอบไปทางด้านธีรพลแดงเขาทรายจะชนะคะแนนทางด้านพายพยัคฆ์สอสมหมายเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดนะครับเป็นคู่เอกเป็นการ ชิงแชมป์ว่างรุ่น130ปอนด์ของเวทีมวย3อ้อมน้อยนะครับเป็นการพบระหว่างทางด้าน เพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนพบกับทางด้านวูคองพักยก24ต่อยเวทน้ำหนัก130ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนหรือชื่อเก่าคือแท็กซี่ปอประเสริฐยิมอายุ21ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูสูง168เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบวม ทำการฟิตซ้อมครับอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับ ทางด้านเพชรสุวรรณเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกบูสู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจดีเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้อันตรายเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกสองทางด้านพลังบุญหมวดดับลำปางที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกที่สองทางด้านก้องศักดิ์สอสาตาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเมืองทางด้านวูคองพักยก24หรือทางด้านวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์อายุ18ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดปทุมธานีสูง173เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์ทางด้านวูคองนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยเป็นมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาแข้งหน้าใช้ดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีลูกถีบลูกเขี่ยขาหน้าเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับ เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงนะไปปลายเนี่ยโดนหนักๆมียุบมีย่นมียอมนะครับ สองไฟล่าสุดนะครับของทางด้านวูคองก็มีชนะคะแนนทางด้านศิลาเงินรานาโฮมแอนด์ เรตลองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกสองทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทรุ่นพี่นะครับอาวุธออกได้หนักโดนรุนแรงทุกลูกต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับบูสู้ดุดันหัวจิตหัวใจดีกล้าแลกกล้าสวนผ่านมวยดีๆฝ่านะครับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีเลยครับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในเวทีเนี่ยดูดีเลย ก็ทางด้านฝ่ายแดงเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนถ้าสมาชิกชอบประเภทรูปร่างช่วงชกสูงร้อยฝ่านะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเรียมตัวดีอาวุธหลากหลายเข้าออกรวดเร็วแต่ชกติดทรงถอยตั้งรับครับหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงโดนหนักๆมียุบมีย่นมียอมก็ทางด้านฝ่ายเงินวูคองพักยก 2-4 ส่วนตัวนะผมเลือกชอบไปทางด้านรุ่นพี่อาวุธหนักแรงอย่างทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนดูว่าต้นๆจังหวะเตะจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้ครับไปปลายเข่าวงในผมก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าถ้าไม่เดินหลงแข้งหลงเรียมนะผมว่าดูดีฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านวูคองพักยก 2-4 เอาแชมป์มาครองได้นะครับ ก็มาถึงคู่ที่4ครับสดคู่ที่4ครับสดเป็นการถ่ายสดหลังคู่เอกครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรบคอปแอสโกยิมพบกับทางด้าน โรเบิร์ตสองมงคลการช่างต่อยเว้นหนัก120 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านโรบคอปแอสโกยิมหรือชื่อเก่าคือเพชรอำนาจสอกุณวงศ์อายุ 24 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์สูง 167 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกอกลมเกลียวทางด้านโรบคอปนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยเนี่ยมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนมาซอออกได้รุนแรง หมัดศอกออกได้รุนแรงครับเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำล็อกคอตีเข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันเดินเปิดเกมตลอด5ยกจังหวะขวางแทงดันแทงทำให้ดีศอกแล้วประชิดออกได้ดีนะครับหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านรมโชยสอเถรพัฒน์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนทางด้านซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนเนี่ยที่เวทีมวยราชดำเนินครับสมาชิก ส่วนฝ่ายเงินทางด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างหรือทางด้านโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบานอายุ 22 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสกลนครสูง 167 เซนติเมตรทางด้านโรเบิร์ตครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยหลากหลายนะครับออกได้รุนแรง ทุกลูกนะครับเตะหนักต่อยแรงมาสอออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรภาสอโสพิษศึกรวมพลคนสมุยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านมนพิชิตแดนเซนจูรี่ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย มวยคู่นี้ครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทเดินเปิดเกมบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนหัวจิตหัวใจสู้ดีเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนรับไปปลายเนี่ยมั่นคงแต่เวทน้ำหนักเวทเนี่ยปล่อยขึ้นมาชกครับก็ทางด้านฝ่ายแดงโรบคอปแรดโกยิมถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข้าออกรวดเร็วเตะหนักต่อยแรงอาวุธหลากหลายครับจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยเกมยังไม่ท้าเนี่ยต้นๆเนี่ยดูดีฝ่านะครับก็ทางด้านฝ่ายเงินโรเบิร์ตสองมงคลการช่าง ส่วนตัวนะผมเลือกชอบไปทางด้านมวยเปิดเกมบูสู้ดุดันครับอย่างด้านโรเบิร์ต ผมชอบไปทางด้านมวยเปิดเกมบู๊สู้ดุดันครับอย่างทางด้านโรบคอปแรดโกยิมนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือเป็นรองแน่นะครับแต่ปะทะกันไปมากยกน่าใช้เข่าวงในที่แข็งแข็งแรงกว่านะครับเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างเป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายนะครับ สมาชิกอย่าลืมนะครับถ้าชอบทางด้านโรบคอป ขอให้สมาชิกใจเย็นนิดๆครับจังหวะฝีมือต้นๆเนี่ยมองดูว่าเป็นรองแน่ครับเผลอๆสมาชิกได้เล่นราคารองด้วยนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงนะสมาชิกผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับแนะนำ มวยหน้าเล่นมวยเด็ดติดดาวนะครับคู่ที่1การสดนะครับผมชอบไปทางด้าน เพชรพยัคฆ์ลั่นสิงขอนภูมินะผมดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่าครับอาวุธเนี่ยออกที่หนักโดนรุนแรงฝ่าจะชนะคะแนนทางด้านแสนกล้าพอพัฒนาเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี คู่ที่2การสดครับผมชอบไปทางด้านมวยอาวุธหนักแรงทางด้านธีรพลแดงเขาทรายขอให้ขยันต่อยหมัด ต่อยหมัด ฟันศอกเตะขาเยอะนะครับผมดูดีฝ่าเลยครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านพาพยัคฆ์สอสมหมายผมชอบทางด้าน ธีรพลแดงเขาทรายเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1นะครับ คู่ที่3การสดนะครับผมชอบไปทางด้าน เพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะผมดูว่าเก่าเกมฝ่านะครับอาวุธหนักแรงฝ่า จังหวะต่อยมาเตะขาต้นๆเนี่ยทำได้ดีฝ่านะครับจะชนะคะแนนทางด้านวูคองพักยก2-4ผมชอบไปทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเซียนเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่2คู่ที่4ครับสดนะครับผมชอบไปทางด้านโรบคอปแรดโกยิมนะครับดูว่าเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดีเดินบู๊เดินบทเดินเบียดดีฝ่าครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบแล้วนะครับสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้2ข้างก่อนกรรมการชูมือแล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ